สรุปตัดสินใจแล้วว่าจะมาอยู่ตรงนี้ บ้านใหม่
แม่ว่าจะให้อยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ
แต่ตอนเนี้ยแม่บอกว่ายังไม่ย้ายมายังไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ
ว่าจะทำห้องน้ำก่อน
ครับ
แล้วก็จะแต่งเติมห้องอีก แต่ว่าบ้านพี่เน่งเขาเป็นกำแพงแล้วแม่ก็จะต่อมาอีก
อืม
ก็จะพังพังกำแพงออก
อ๋อ
แล้วก็
อ่า
เพิ่มมาอีก
อ่า
เป็นห้องของพ่อกับแม่
อ๋อ ถูกใจไหม ถูกใจไหม
เพราะว่ามันแบ่งห้องได้พอดีคราวนี้ก็สองแสบก็วิ่งเล่นได้แล้ว
<laughs>
เราก็ดูสองแสบข้างๆเราได้เลย
เออ
แต่อย่างหนึ่งที่เครียดคือเยี่ยวกับขี้ของมัน
<laughs>
น่าจะได้เล่นเก่งได้อยู่
อ่า
แม่บอกว่าจะปล่อยให้สองแสบออกมาวิ่งเล่นข้างนอก เพราะว่ามีรั้วแล้ว
อืม
ก็เพราะว่า เพราะว่าตรงห้องที่เราจะเล่นคอมอ่ะมันใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ตรงนั้นข้างหน้ามันใหญ่แล้ว ก็เลยว่าบอกแม่ว่าเดี๋ยวจะให้สองแสบวิ่งเล่นตรงนั้น แล้วก็เอาถ้วยอาหารอะไรไว้ตรงนั้น
อืม
สองแสบ
<laughs>
เพราะมันแสบจริง
แสบจริงๆออกมาแล้วยัง เอาออกมาแล้วบอก
ๆเอาเอาให้ออกมากินข้าวแล้ว
ย่าไปเห็นเมื่อเช้ามันวิ่งลงน้ำแล้วนะ
เออมันแสบเลยนะมันแสบจริงๆอยู่ในบ้านนี่นั่งไม่เป็นนั่งอะไร
เออแสบจริง
หมาชอบเล่นน้ำมากหมาผมอะ
ๆ <laughs>
แล้วก็ เดี๋ยวก็จะซื้ออะไร น่าจะแบบว่าแต่งเติมเพิ่มอีก
อืม
แต่แบ่งไว้แล้วแหละว่า ข้างหน้าเป็นห้องคอม ข้างหลังเป็นห้องนอน
อ่า ครับ
แค่นั้นเลย แล้วก็จะต่อข้างออกมาอีกเป็นห้องของพ่อกับแม่
อืม
แล้วก็จะมีห้องน้ำ แค่นั้นเลยแล้วก็เสร็จเลย
อืม
แล้วก็ต่อ Wi-Fi แล้วก็ย้ายมาเลย
เสือดูให้หน่อยนะไปเอา
และอีกอย่างมันน่าจะดีตรงที่มันจะเย็นเนาะ ตัวบ้านน่ะมันจะทำให้เย็น
บ้านมันไม่ได้ใหญ่มาก มันแอร์มันไปทั่วถึง
อืม
แอร์ได้ตั้งติดไว้สองตัว
ครับ
ตัวของตรงคอมแล้วก็ตรงในห้องนอน
อืม เอฟ ซี ก็รอติดตามดูนะฮะ ว่า เมื่อมีการต่อเติม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จะได้ นะย้ายเข้ามาอยู่เมื่อไหร่นะ แต่คาดว่าจะเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะ ไม่นานไม่นาน
ใช่ใช่ทำห้องน้ำก่อน
อืม
แม่บอกทำห้องน้ำก่อนแล้วก็ย้ายมา
ครับ ไม่นานแน่นอนนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนหรอกแต่แป๊บเดียวน่าจะแป๊บเดียวแค่ก่อ
<laughs> จริงแป๊บเดียว
ก่อกำแพง
อืม
ไม่ได้ยาก
อืมน้องน้ำมนต์
บ้านมีสองหลังเลยครับนี่
เออ ต่อไปน้ำมันก็จะมีบ้านสองหลัง
เสียดายถ้าเราไม่อยู่ใกล้กัน ถ้าอยู่ใกล้กันจะเดินทางง่ายกว่านี้
<laughs>
แค่ผมกับพี่โอมไง
อืม
อ๋อ
เลยย้ายตู้เสื้อผ้าของผมกับพี่โอมมาไว้เฉย
ครับ
แล้วแล้วจะมานอนไหม
ๆอืมน่าจะได้นอนนี่ไปโรงเรียนก็น่าจะต้องมานอนตรงนี้
อืม
เพราะมันมีโรงจอดรถด้วยก็จะให้พ่อจอดรถตู้ตรงนี้
เออ มันสะดวกเนาะ
อืมขึ้นรถก็ขึ้นแล้วก็ไปเลย
เออรถ รถก็จะได้ไม่ต้องตากแดดด้วยต่อไปฮะ เออ
แต่ก็ต้องแต่ก็ไปสายเหมือนเดิมเพราะว่ามีหลายคนที่ไป
<laughs>
ก็ต้องช่วยๆกัน
มิวมิวเอาทูบให้ป้าเอ็ม เออสิบแปดดอกลูก
นะก็คาดว่าเร็วๆนี้นะฮะ จะได้เห็นโฉมใหม่ของบ้านที่มีการต่อเติมใหม่นะ แต่ เอฟ ซี ก็บอกว่าลุงช่างอย่าไปรื้ออะไรเยอะนะ เพราะบ้านมันสวยอยู่แล้ว
อื
<laughs> คอมเมนต์กระหน่ำเข้ามาในช่องแต่ละ
ม โอ้โห
YouTube แต่ละช่องเนาะนะฮะ บอกพ่อว่าอย่ารื้ออะไรเยอะนะ
แต่จะเป็นบ้านของน้องโอมกับน้องน้ำมนต์
ช่วงนี้ต้องตัดห้องไว้ต้อง ต้องให้แบบว่าอยู่เดี่ยวๆหน่อย
อืม
อ๋ออยู่เดียวๆอยู่คนละหลังเลยเหรอลูกหรือว่า
ต้องอยู่คนเดียว หลังเดียวกันครับแต่ก็อยู่คนละห้อง
หลังเดียวกัน
หลังเดียวกันแต่อยู่คนละห้องเนาะ
ครับ
อ่ะ ลูกถึงเวลาแล้วไปล้างก่อน
อัปเดต อัปเดตล่าสุดนะฮะ
น้ำมนต์มา
จริงๆเข้ามาถึงไวกว่านี้นะแต่ข้อต้องไปนู่นไปนี่
<laughs> อัปเดตล่าสุดคือน้ำมนต์ดีใจที่จะ ได้มาอยู่บ้าน
ตอนแรก
จำจำห้องได้สองแสน
หลังใหม่เร็วๆนี
ตอนแร้กก็รู้แล้วเวลาเวลาลามมาแล้วแต่ลืมไปว่ายังไม่ให้อาหารหมาก็เลยไปให้อาหารหมาก่อนแล้วค่อยมา
อ่า
มาปุ๊บแม่ก็ให้ไปดูบ้านก่อนแล้วก็เดินมาใหม่มันเลยออกข้างนานนิดนึง
อ๋อเจ้าอ่ะ
ย่า ทำไมไม่คุยกับน้องดีๆอ่ะ
ฮะ
ทำไมย่าต้องเงยหน้าแหงนมองคุยกับน้อง
มันสูง สูง
สูงมากเลย
เมื่อก่อนนะที่กกอกจำได้ไหม
เออ ต้องมองต่ำ
แค่นี้เออ
เออ
อันนี้ต้องแงนแล้ว
น้องน้องต้นอ้อมายืนมายืนเทียบ
แค่
ค่อยก็ไม่รู้หรอก
พี่น้ำมนต์สิ
สองปีกว่าเท่านั้น
ค่อยสูง
น้องต้นอ้อมายืน
เองนะฮะ
ตอนอยู่กกอกยังอยู่นี่เลย
เทียบพี่น้ำมนต์สิสูงไหม
เออ
เนี่ยมายืนเทียบดูสิ
คลิปรำกับย่า
คลิปรำเมื่อก่อนนะยังไม่ถึงสามปีเลยนะที่เราเริ่มรำเนาะ
อ่า ยังไม่ถึงสามปีเออ
โอ้โห
อืม
โอ้
<laughs>
ได้
สูง
ตั้งแต่น้ำมนต์
ได้ได้ได้คน
มาก
เริ่มรำเนี่ยนะไม่เกินสามปีนี่แหละนะ
สวย
ถ้า
ฮะ
อ่า
วัดก็หลายเดือนที่แล้วก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบสาม
ต้องมาแหงนหน้าคุยแล้ว อืม
อาจจะปีที่แล้วก็ได้แต่ตอนนี้น่าจะร้อยเจ็ดห้าแล้วหรือมั้งผมไม่แน่ใจผมไม่ได้
อืม
สูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ
วัดเลย
คลิปลำที่แม่ลำไม่โสระพียังเพียงนี่สามปีได้แงนดูหน้า
ไม่รู้ว่ายังไง
แสดงว่าต้องดื่มนมเยอะๆนะลูกจะได้สูงสูง
แล้ว อืม
ตั้งแต่ได้พ่อมา
เอาเงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิ
พ่อกับแม่ผสมกัน
อืม
อ่า
ส่วนสูงก็เลยบวกบวกกัน
ถามหน่อยนิดนึงนะคะน้องน้ำมนต์เป็นยังไงคะบ้านใหม่เป็นยังไงบ้างเห็นไหมพี่
ดีครับดี
โอ้เห็นบ้านใหม่แล้ว
ภูมิใจไหมคะ พี่น้ำมนต์
ดีครับไปแต่ง
เขาเขา
น่ะสูง
ห้องแล้ว
บอกเขาไปดูมาแล้วตะกี้
มาก ไม่ดูมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปคิดอะไรมาเรียบร้อยแล้วจะติดวางตรงไหน
อืม มีแผนแล้ว
หลังไหนหลังไหน
มีแผนแล้ว
วาดวาด
หลังไหน
วาดทุกอย่างไว้ในใจแล้ว ว่าจะทำอะไรตรงไหนตรงไหนนะฮะ
โอ
คลิปนี้นะคะก็
้ นี่นะคะบ้าน
ดีใจกับน้องน้ำมนต์
ดีใจกับน้องพี่โอม
อืมดีใจกับน้องน้ำมนต์กับพี่โอมนะครับ
ค่ะน้องน้ำมนต์กับพี่โอมได้บ้านใหม่แล
น่าจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะฮะ
้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผม
ที่ให้น้องมีบ้านใหม่
ครับ นะแล้วสำคัญเลยนะฮะ เอฟ ซี ก็บอกลุงช่างว่าอย่ารื้ออะไรเยอะ บ้านสวยอยู่แล้ว
เนาะ สวยอยู่แล้ว ลุงจ้างอย่าพาลื้อนะ
<laughs>
ว่าให้มา บังโดน ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อไหว ผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮักหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร บูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั้นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อ ดงเจ้า จอมเก่าพุทธองค์ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 